เราฟังเรื่องของธรรมชาตินะคะ sustainability ไป 2 หัวข้อใหญ่นะคะ หัวข้อถัดไปค่ะ เรื่องความปลอดภัยกันบ้าง ถ้าเป็นเดือนที่แล้วหลาย ๆ คนคงดูข่าวเรื่องถนนถล่มใช่ไหมคะ ถนนทรุดเนาะตึกเอยอะไรเอยนะ หัวข้อนี้นะคะ จับตาดูให้ดีถอดรหัสรากฐานความปลอดภัยกันนะคะ ว่าจะมีอะไรมาแนะนำให้ทุกท่านบ้างนะคะ โดย speaker ของเราค่ะ ท่านเป็นเลขาธิการสมาคมวิศวกรโครงสร้างแห่งประเทศไทย TSEA นะคะ หัวข้อ TSEA ถอดรหัสรากฐานความปลอดภัย ขอเสียงปรบมือต้อนรับคุณวัฒนพงศ์หิรัญมาลย์ค่ะ
ขอบคุณครับ
เชิญค่ะ
นะฮะ ผมยังคิดว่าหัวข้อผมจะหนักไปหรือเปล่ากับวันนี้เท่าที่ฟังวิทยากรทุกท่าน ได้บรรยายมานะครับ ซึ่งแต่จริงๆก็คิดว่า เป็นอีกข้อมูลหนึ่งที่น่าเอามาเล่าให้ฟังนะครับว่า ในกระบวนการการก่อสร้างโดย background พื้นฐานผมเป็นวิศวกรโครงสร้างนะครับ ในการก่อสร้างเนี่ยเราควรจะต้องพิจารณาอะไร แล้วก็ในสิ่งที่มันเกิดขึ้นในเหตุการณ์ต่างๆ ในช่วงปี 2 ปีที่ผ่านมา ซึ่งเป็นเหตุการณ์ที่ผมเชื่อว่า ทุกท่านก็จะเห็นอยู่ว่ามันมีอะไรบ้างนะครับ วันนี้ ผมมีเวลาอยู่ประมาณเกือบ 20 นาที ก็จะเอามาเล่าให้ฟังว่าจากเหตุการณ์ต่างๆ สิ่งที่กำลังจะทำอยู่ในเชิงระดับนโยบายก็ดี สิ่งที่เราสามารถทำได้ในนามที่เป็นปัจเจก เป็นบุคคล หรือเป็น detail เนี่ยเราทำอะไรได้บ้าง และมีแนวคิดยังไงบ้างนะครับ เดี๋ยวขอเชิญสไลด์ถัดไปเลยครับ วันนี้ผมก็เลยได้รับเกียรติจาก Trimble SketchUp แล้วก็ Digitech One ได้มาพูดเรื่องรากฐานความปลอดภัยในการก่อสร้าง ขอวงเล็บไปนิดหนึ่งว่าเป็นยุคใหม่ ผมขอเริ่มต้นจากรูปนี้นะครับ อันนี้เกิดขึ้นที่ปลายปีที่โครงการ พระราม2นะครับ ก็เป็นรูปของ launcher หรือว่า launching gantry ที่ถล่ม นะฮะโครงการนี้ก็ทำให้มีผู้เสียชีวิตไป 6 คนนะก็มีผู้บาดเจ็บอีกเยอะแยะมากมาย สิ่งที่ ร่วงลงมาเราเรียกว่า launching gantry ซึ่ง ไม่มีกำหนดอยู่ในกฎกระทรวง หรือว่าพระราชบัญญัติควบคุมอาคารอาชีวนามัย บางคนไม่รู้ตีความเป็นเหมือนปั้นจันแต่มันมีdetail มากกว่านั้นเยอะ นะโครงการนี้มีบทสรุปออกมาแล้วนะครับ ผมก็เป็นส่วนหนึ่งในการเข้าไปตรวจสอบ ว่าสาเหตุของปัญหาเนี่ยมันเกิดจาก จุดต่อเล็กๆที่ฝังไว้ นะในตัว cross beam ตรงนี้นะครับว่ามันฝังไว้ไม่ถูกต้อง นั่นเป็นสาเหตุที่ทำให้มันสูญเสียเสถียรภาพ แล้วก็มีการถล่มลงมาเมื่อรับน้ำหนักบรรทุก นี่คือหนึ่งเหตุการณ์ที่รุนแรงนะครับ ขอสไลด์ถัดไปเลยครับ นะผมก็ขอเริ่มต้นด้วยอะไรที่มันดูหนักๆก่อน เราจะได้ จำเหตุการณ์และรู้สึกได้นะถัดมาก็เป็นโครงการเดียวกันละแต่เป็นคนละที่คนละตำแหน่ง อันนี้อยู่ในบริเวณหน้าด่าน พระราม 3นะครับตรงดาวคะนอง สิ่งที่เราเห็นตรงนี้ก็คือตัวแบบหล่อนะแต่แบบหล่อเป็นขนาดใหญ่นะครับเราเรียกว่าเป็น heavy duty scaffolding นะฮะ แบบหล่อเหล่านี้เนี่ย พังจนทำให้ทางด่วนตรงนี้ขาด นะทางด่วนพังแล้วก็ตัว คอนกรีตผมจำจำนวนคิวไม่ได้นะ ถล่มลงมาทั้งหมดเลยนะตอนนั้นก็หาสาเหตุกันใหญ่เลยหรือว่าดินแถวนี้มันยุบหรือเปล่าทำให้ support เนี่ยคือมันจะคล้ายๆกับตัวนี้นะครับ support ตรงนี้พังลงมามันจะมีตัวในด้วย ตรวจสอบไปแล้วไม่ใช่ นะฮะเพราะว่าถนน ในบริเวณที่เป็นดาวคะนองพระราม 2อ่ะบางช่วงเนี่ย บางท่านจะไม่รู้ว่าเขาตอกเสาเข็มปูพรมไว้ ดังนั้นหมายความว่าตัวถนนเนี่ยมันจะวางบนเสาเข็มที่ปูพรมไว้ ดังนั้นพื้นมันไม่ได้จะยุบลงไปง่ายๆ ตัวนี้ก็รู้สาเหตุแล้วเหมือนกัน นะครับว่าไอ้ชุดอุปกรณ์ที่เขาตั้งเป็นนั่งร้านที่ผมเรียกว่าเป็นนั่งร้านขนาดใหญ่เนี่ย มันมีการยึดไม่ดีพอ ง่ายต่อการสูญเสียเสถียรภาพ สุดท้าย ก็ มีผู้เสียชีวิต นะมีความเสียหายเป็นต้นทุนมีการเสียเวลาส่งผลกระทบต่อความเชื่อมั่นการใช้งานทางด่วน นะครับที่ปิดไปเดือนกว่าๆนะต้องสร้างทางด่วนตรงนี้ขึ้นมาใหม่ก็หลายมิติเป็นผลกระทบทั้งนั้นนะ เกิดจากเหตุเล็กๆเช่นเดียวกันนะครับแต่อันนี้รู้สาเหตุนะส่วนภาพนี้ก็เป็นการลงพื้นที่ในวันที่ถล่ม สไลด์ถัดไปครับนะฮะ ถัดมาตัวนี้ ยิ่งแรงขึ้นเรื่อยๆ28 มีนาคม นะปีนี้ นะครับแผ่นดินไหว ที่ 7.7 แมกนิจูดปัจจุบันเราไม่พูดหน่วยเป็นริกเตอร์นะครับริกเตอร์เนี่ยจะเป็นแผ่นดินไหวขนาดเล็กๆปัจจุบันเราไม่พูดหน่วยริกเตอร์แล้วพูดเป็นแมกนิจูดพูดเป็นขนาด นะแต่เกิดห่างจากเราประมาณ1,000 กว่ากิโลเมตรที่มันดาเลย์ แต่เขาเลือกให้ตึกนี้ถล่ม ที่ประเทศเรา นะเขาไม่รู้ทำไมเหมือนกัน นะทีมงานซึ่ง หาสาเหตุนะครับก็มี report ออกมาแล้วนะแต่ยังเปิดเผยไม่ได้เพราะอะไร หลายๆท่านรู้แล้วล่ะว่าสาเหตุเป็นเพราะอะไรนะมันมีไม่กี่อันหรอก material ก็เล่นกันไปแล้วฮะเหล็กก็เล่นกันจนพรุนเลยนะครับเหล็กเส้นมีปัญหาหรือเปล่านะครับกระบวนการการก่อสร้างนะคนที่เกี่ยวข้องในโครงการตอนนี้ก็อยู่ใน คุกหมดแล้วพูดกันง่ายๆอยู่ในตารางหมดเลยนะทุกระดับนะครับไม่ว่าท่านจะเป็นวิศวกรหรือสถาปนิกท่านเข้าไปก่อนนะระดับอัยการท่านบอกว่าส่งเข้าไปก่อนยังไม่รู้เลยว่าเพราะว่ามีผู้เสียชีวิตเยอะ ผู้เสียชีวิตเกือบ100 คน นะดังนั้น ด้วยเหตุผลเพียงว่ามีผู้เสียชีวิตเยอะเนี่ยท่านก็สามารถจะเอาคนกลุ่มหนึ่งเข้าไปรอเพื่อจะตัดสินได้ โดยที่สังคม ไม่ได้ว่าอะไร นะมีวิศวกรงานระบบก็เข้าไปอยู่ก่อนนะครับวิศวกรไฟฟ้าก็เข้าไปอยู่ก่อนทั้งที่มันไม่เกี่ยวนะสถาปนิกก็เข้าไปอยู่ก่อน นะครับ ผมลงพื้นที่ไปเยอะนะครับแล้วก็ลงตั้งแต่วันแรกที่รถติด นะการจะเข้าพื้นที่ในวันแรกได้เนี่ยอันนี้เล่านิดนึงก็ ยากมากดีมีพี่ทหารขี่มอเตอร์ไซค์มาก็เลยโบกและขอได้เข้าไปได้ นะครับเพราะว่ารถติดเยอะมากวันนั้นก็แต่ว่าแรกๆที่เข้าไปก็ช่วยคนมาได้เยอะนะซากที่มันถล่มลงมาแล้วก็หลายๆเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น อันนี้ ผลลัพธ์ออกมาแล้วแต่ยังเปิดเผยไม่ได้เนื่องจาก report ตัวนั้นยังไม่ได้รับการ อนุมัติจากรัฐมนตรีที่ดูแลเรื่องนี้นะครับแต่เหตุการณ์ในวันนั้นไม่ได้ เลือกถล่มแค่ตึกนี้นะครับ นะผมขอสไลด์ถัดไปนะครับ มีอีกหลายตึกในกรุงเทพมหานคร ที่ได้รับผลกระทบจากแผ่นดินไหวเมื่อ 28 มีนาคม นะมีหลายๆตึกที่ผมได้เข้าไปตรวจผมไปตรวจอาคารสูงทั้งคอนโดมิเนียมสำนักงานราชการ โรงพยาบาลนะครับแล้วก็ อาคารทั่วๆไปต้องเรียนตามตรงว่า อาคารเก่าๆไม่ค่อยได้รับผลกระทบครับ อาจจะเป็นเพราะสมัยก่อนเนี่ยเทคโนโลยี ในการออกแบบอาคาร มันยังไม่พัฒนาไปมากดังนั้นดีไซเนอร์ที่เป็นวิศวกรหลายๆคนก็จะใส่ส่วนเผื่อไปเยอะหน่อยอาคารเก่าๆมันก็จะมีชิ้นส่วนโครงสร้างไม่ว่าจะเป็นเสาคานใหญ่ๆนะครับเปรียบเทียบกับอาคารสมัยใหม่ซึ่งทุกอย่างจะ slim และดีไซน์กันด้วยความ challenge อย่างสูงเพราะว่าโปรแกรมคอมพิวเตอร์มันลงไปทุกอณูได้แล้ว แต่กระบวนการการก่อสร้างบางทีมันไปไม่ถึงนะฮะประสิทธิภาพมันไปไม่ถึง ดังนั้นอาคารส่วนใหญ่ ในกรุงเทพมหานครที่เป็นอาคารสูงได้รับผลกระทบครับตั้งแต่ 20 ชั้นปลายๆขึ้นไปเนี่ยได้รับผลกระทบเนื่องจากว่าดินในกรุงเทพมหานครเนี่ยนะครับเราเป็นดินเลนดินตะกอนก็คือเหมือนฟองน้ำเหนียวเหนียวหยุ่นหยุ่นพอมันเจอคลื่นแผ่นดินไหวมาเนี่ย มันจะทำให้คลื่นมันซัดยาวและใหญ่ขึ้น นะสมมติคลื่นวิ่งมาถี่ๆปุ๊บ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 พอมาถึงดินกรุงเทพมหานครซึ่งเป็นแอ่งกระทะแบบปิดๆเนี่ยนะครับแล้วก็ไหลลงอ่าวไทยเนี่ยคลื่นมันจะเปลี่ยนเป็นเวฟยาวๆซึ่งมันจะไปสั่นพ้องกับอาคารสูง นะพอสั่นพ้องกับอาคารสูงสิ่งที่เกิดขึ้นคืออาคารสูงในกรุงเทพมหานคร มีการแตกร้าวในชิ้นส่วนโครงสร้างเยอะ แต่ว่าบางอาคารก็เปิดเผยบางอาคารก็ไม่เปิดเผยอันนี้ก็เป็นตัวอย่างของอาคารที่ได้รับผลกระทบ อันนี้เป็นโรงพยาบาล 25 ชั้น ผมก็เข้าไปเป็นส่วนหนึ่งของโรงพยาบาลแล้วก็คือโรงพยาบาลเนี่ยผมให้ความสำคัญมากนะครับเพราะว่าโรงพยาบาลเนี่ยมี คนไข้สัญจรนะครับที่เป็น OPD เนี่ยวันหนึ่งประมาณ 6,000 คน แต่ตอนเกิดเหตุแผ่นดินไหวตึกต้องปิด นะตึกต้องปิด ก็ปิดไปหลายเดือนนะครับอันนี้ที่อาคารสำนักงานราชการอยู่ที่เมืองทอง นะอันนี้ที่ชั้น3อันนี้ที่ชั้น1นะครับอันนี้ตึกสูงประมาณ30ชั้น ก็ที่เห็นตรงนี้คือ เราเรียกว่าผนัง lift core หรือว่าผนัง shear wall ซึ่งส่วนใหญ่มาอยู่ในผนังปล่องลิฟต์หรือไม่ก็ช่องบันไดหนีไฟ นะเวลาแผ่นดินไหวแรงด้านข้างมันซัดมาเนี่ยมันจะเลือกวิ่งเข้าไปหาชิ้นที่แข็งแรงที่สุดในอาคาร ผมยังมีเคสที่หนักกว่านี้แต่ยังเปิดเผยไม่ได้ไอ้นี่ตึกหักเลย นะครับกำลังเสริมกำลังกันอยู่แต่เสริมแล้วก็ดีขึ้นนะฮะขอสไลด์ถัดไปครับ จนถึงเหตุล่าสุดหลุมยุบ นะที่สน.สามเสนนะครับ ตรงนี้ ยังหาสาเหตุไม่เจอแต่จริงๆผมว่าเซนส์เริ่มได้แล้ว เผอิญว่าผมอยู่ในคณะอนุกรรมาธิการ ปรับปรุงมาตรฐานความปลอดภัยในการก่อสร้าง นะครับของรัฐสภาด้วยก็เลยมีโอกาสที่จะเชิญทางผู้ที่เกี่ยวข้องไม่ว่าจะเป็นรฟม.ก็ดีผู้รับเหมาผู้รับจ้างก็ดีบริษัทควบคุมงานก็ดีหรือว่าผู้ที่ได้รับผลกระทบ เข้ามาให้ข้อมูล นะครับดังนั้นข้อมูลที่ได้มามันก็สามารถจะปฏิปต่อบางสิ่งบางอย่างได้ แต่การที่จะสรุปฟันธงหรือพูดอะไรมันจะเกี่ยวกับทางภาคประกันด้วยนะครับดังนั้นก็เลยจะต้องรอบทสรุปที่ชัดเจนหน่อยแต่ถามว่าตรงนี้มีอะไรน่ากังวล ตรงนี้ คือส่วนอุโมงค์อุโมงค์จะซ้อน2ชั้นในบริเวณนี้ นะครับโดยที่ทั้ง2ชั้นเนี่ย มีชั้นดินห่างกันไม่ถึง2 เมตร นั่นก็เรื่องหนึ่งนะครับที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งคืออุโมงค์ชั้นที่พังคืออุโมงค์ชั้นบน ที่เขาสันนิษฐานว่าพังก่อนเนี่ย มันสร้างเสร็จไปแล้ว นะมันสร้างเสร็จไปก่อนแล้ว แล้ววันดีคืนดีมันก็พัง นะหลังจากเหตุแผ่นดินไหวไปแล้ว ยังมีเครื่องหมายคำถามอยู่ว่าเพราะอะไร แต่ใน sense ของ engineer อย่างผมเนี่ยผมคิดว่าผมพอรู้แล้วเพราะถ้าเกิดผมไม่ตอบตัวเองได้ผมจะมีความกังวลเยอะมากเลยเพราะว่าในกรุงเทพมหานครเราใช้ระบบขนส่งมวลชนระบบนี้เยอะมาก นะครับนะฮะอันนี้อาจจะขอ off record ไว้ก่อนเพราะว่าผลมันยังไม่ออกเป็นทางการ เอาครับดังนั้นนี่คือภาพรวมผมใช้เวลาไปเกินกว่าครึ่งแล้วในเรื่องของปัญหาที่เกิดขึ้นขออนุญาตในสไลด์ถัดไปเพื่อจะลงสู่ detail เลยแล้วเราควรจะจัดการยังไงเมื่อกี้สักครู่เกริ่นไปแล้วนะครับว่าผมอยู่ในคณะอนุกรรมาธิการของกรรมาธิการพิจารณาศึกษาการยกระดับมาตรฐานในการก่อสร้างตรงนี้ด้วยนะฮะจริงๆเกี่ยวข้องหลายอย่างเลยทั้งเรื่องของความปลอดภัยเรื่องของการเยียวยาผู้ได้รับผลกระทบและการพัฒนาศักยภาพอุตสาหกรรมรับเหมาก่อสร้างในประเทศไทยมีพรบ7ฉบับที่ ต้องการปรับปรุง นะครับซึ่งเราก็จะทำ report จากการวิเคราะห์สอบถามทุกๆหน่วยงานที่เกี่ยวข้องยื่นให้ คณะรัฐบาลและคณะรัฐมนตรีไปพิจารณาว่ามันควรปรับปรุงหรือเปล่านะครับมีอะไรบ้างพระราชบัญญัติผลิตภัณฑ์อุตสาหกรรมมก.
ไอ้นี่เหล็กเกี่ยวและคอนกรีตเกี่ยวและคอนกรีตสำเร็จรูปอย่างเงี้ยเกี่ยวมากๆเลยนะครับพระราชบัญญัติควบคุมอาคารตัวนี้ก็เกี่ยว นะครับเพราะว่าการ ขออนุญาตการก่อสร้างถ้าเป็นหน่วยงานของรัฐนะ ท่านอาจจะยังไม่เคยทราบว่าท่านไม่ต้องส่งรายการคำนวณก็ได้นะถ้าท่านตั้งสร้างอาคารของรัฐนะหน่วยงานของรัฐไม่จำเป็นจะต้องส่งรายการคำนวณนั่นก็เป็นประเด็นว่ามันสอบทานสอบทวนสอบกันไม่ได้นะครับรัฐต้องสนับสนุนกันมันจะมี keyword นั้นอยู่ ในพระราชบัญญัติอยู่นะครับพระราชบัญญัติผังเมือง เราอยากจะปรับปรุงเรื่องของ microzonation ก็คือพื้นที่คุณสมบัติแต่ละพื้นที่ที่ย่อยๆลงไปอีกว่าคุณสมบัติด้านการสั่นไหวเป็นอย่างไรเพราะตอนนี้ มาตรฐานที่มีอยู่มันไม่ได้ครอบคลุมในทุกๆพื้นที่ย่อยในประเทศนะครับ พระราชบัญญัติป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย ตัวนี้ก็มีปัญหา นะลักษณะกิจกรรมต่างๆตอนนี้มันเน้นแต่บรรเทาไม่เน้นป้องกัน นะไม่มีการป้องกันเป็นเชิงบรรเทารอให้เหตุเกิดแล้วค่อยไปบรรเทาเหตุเกิดแล้วค่อยไปบรรเทาดังนั้นมันไม่ตอบโจทย์ในสิ่งที่เกิดขึ้นในทุกวันนี้จริงๆ พระราชบัญญัติความปลอดภัยและอาชีวนามัยตัวนี้เกี่ยวข้องกับอย่างเช่น launcher นะครับหรือว่าโครงสร้างขนาดใหญ่ มันไม่มีบรรจุไว้มีแต่ปั้นจันมีแต่ tower crane มี derrick crane มี overhead crane แต่ไม่เหมือนกันกระบวนการการทำงานวิธีการผู้รับผิดชอบมีความแตกต่างกันเยอะนะครับในขณะที่มาตรฐานต่างประเทศนะครับมีรายละเอียดในมาตรฐานค่อนข้างจะครอบคลุมนะอันนี้เราก็คุยกับฝ่ายกฎหมายด้วยนะครับแล้วก็คุยกับกรมสวัสดิการคุ้มครองแรงงานด้วยว่าน่าจะต้องมีการปรับปรุงน่าจะต้องมีการ train บุคลากรที่เกี่ยวข้องน่าจะต้องมีการอบรมและมี certificate รองรับเพราะทุกวันนี้คนที่บริหารจัดการ launcher คือ คนที่เคยทำงานบางทีก็เป็นโฟร์แมนบางทีก็เป็นวิศวกรที่ครูพักลักจำแล้วก็สามารถใช้งานได้นะฮะ ถัดมาก็คือวิศวกรครับพระราชบัญญัติวิศวกรตัวนี้เกี่ยวข้องอย่างมากเลยนะเพราะว่าวิศวกรไปเกี่ยวข้องในทุกๆ detail อีกอย่างหนึ่งตัวนี้ที่สำคัญมากพระราชบัญญัติจัดซื้อจัดจ้างครับ นะฮะตรงนี้ก็เชิญ กรมบัญชีกลางมาชี้แจงนะครับเพราะว่า งานส่วนใหญ่ที่เป็นงานก่อสร้างในประเทศเราคืองานภาครัฐ นะภาคเอกชนเนี่ยเราไม่ห่วงเลยมันชนกันได้เอกชนกับเอกชนเนี่ยชนกันได้แต่ภาครัฐเนี่ย ลักษณะสัญญาก็คือมันเป็นสัญญาที่รัฐต้องได้เปรียบเสมอไอ้นั่นนะเป็นปัญหานะครับ อันนี้ก็มีรายละเอียดที่เราจะทำเป็น report เดี๋ยวก็ถ้าหากว่ามีความคืบหน้ายังไงก็คงจะมีโอกาสได้นำเสนอต่อไปนะครับขอสไลด์ถัดไปครับ คราวนี้ลงรายละเอียดกันบ้างดังนั้นในเชิงนโยบายเนี่ยเราก็กำลังขับเคลื่อนกันอยู่นะในนามของสมาคมในนามของคณะกรรมาธิการและอนุกรรมาธิการแต่ในระดับบุคคลในระดับ นิติบุคคลทั่วไปหรือเป็นปัจเจกทั่วๆไปเราทำอะไรได้บ้าง แน่นอนครับถ้าเราพูดถึงความปลอดภัยเนี่ยมันก็มีอยู่ 3 ส่วน ตั้งแต่ขั้นตอนการออกแบบ ขั้นตอนการก่อสร้าง และขั้นตอนการจัดการเกี่ยวกับ Data หรือว่า Information ต่างๆ ต้องมี Security มีความปลอดภัยสามารถสืบค้นได้ แบบทันทีทันใดแบบรวดเร็ว ดังนั้นเราต้องการเทคโนโลยี มาตอบโจทย์ตรงนี้ นะครับ เทคโนโลยีในขณะนี้ที่ผมหมายถึงก็คือเครื่องมือของเรา แล้วเครื่องมือของเรามันควรจะเป็นอะไรบ้าง เรามีเทคโนโลยีนะ เทคโนโลยีเหล่านั้นในเรื่องของการออกแบบการก่อสร้างเนี่ยผมเชื่อว่าเทคโนโลยีอย่างเช่น SketchUp ซึ่งเกี่ยวข้องกับการขึ้นภาพ การเสนอภาพเป็น visual เป็น 3D ลง detail ได้ทุกมิติจนกลายเป็น BIM เนี่ย ไอเนี้ยตอบโจทย์อยู่แล้วนะครับ มันสามารถทำให้ตรงเนี้ย จัดการได้อย่างมีประสิทธิภาพมีความสามารถมากขึ้นนะฮะเพียงแต่ว่าบางทีมันแยกเป็นส่วนๆอยู่ อีกส่วนหนึ่งคือ Data Security ตรงนี้คือการจัดการในเรื่องของเอกสาร นะครับ เรื่องของ information management จนไปถึงเรื่องของ project management นะซึ่งเครื่องไม้เครื่องมือเหล่านี้ที่ผมพูดถึงเนี่ย ผมยังมองว่าความปลอดภัยในการก่อสร้างเนี่ยมันขึ้นอยู่กับระบบแล้วครับในทุกวันนี้ มันพึ่งไปที่คนไม่ได้แล้ว ดังนั้นเราต้องนำเทคโนโลยีและระบบเนี่ยมาใช้ให้มากขึ้น เชิญสไลด์ถัดไปนะครับ ผมมีเวลาเหลืออีก1 นาทีเดี๋ยวผม speed up นิดหนึ่งอาจจะไปเร็วนิดหนึ่ง SketchUp เนี่ยพวกท่านคงจะรู้อยู่แล้วว่ามันทำอะไรได้บ้าง นะครับ share understanding ก็คือทำให้เกิดความเข้าใจในภาพรวมต่อทุกๆ องค์กรหรือทุกๆปาร์ตี้เข้ามาเกี่ยวข้องนะทำให้เห็นภาพอย่างชัดเจนนะครับในเรื่องของ engineering เรื่องของการถ่าย load เรื่องของ connection ต่างๆ ที่จะเป็นจุดเสี่ยงนะทำให้เห็นภาพที่เป็น 3D detail นะในอย่างเช่นเหล็กเสริมเป็นยังไงนะ connection เป็นยังไงงาน temporary work ซึ่งเป็นงานที่พังบ่อยที่สุดเป็นยังไงนะตรวจสอบได้ว่ามีการชนกันตั้งแต่เบื้องต้นก่อนที่จะทำงานก่อสร้างจริงนะสามารถนำไปสื่อสารอย่างมีประสิทธิภาพกับหน้างานได้ ขอสไลด์ถัดไปนะครับ นะ อีกอันหนึ่งคือโปรแกรมที่ผมใช้แล้วก็ร่วมพัฒนากับตัวนี้ก็ขออนุญาตเอามาแชร์ด้วยแล้วกันนะครับ เป็นการจัดการในเรื่องของเอกสารและคือ Brick Vision นะตัวนี้เป็น web based นะ run บนเว็บนะครับ ดังนั้นท่านสามารถจะใช้ที่ไหนก็ได้ จัดการเกี่ยวกับการจัดเก็บเอกสารทุกรูปแบบ drawing RFA RFI filing ให้อัตโนมัติทำให้เราสามารถจะ tracking ได้ง่าย เมื่อเราจำเป็นจะต้องดึงข้อมูลเก่ากลับมาใช้นะครับ มีระบบ approve อยู่ภายในนะ ดังนั้นเราจะเห็นเลยว่าค้างอยู่ที่ใคร ใครต้อง approve นะเพื่อไม่ให้เสียเวลา มีระบบการจัดเก็บที่ปลอดภัย เพราะว่าเราใช้ Windows Ensure นะครับ ดังนั้น ถ้าทุกอย่างของ Windows พังไอ้นี่ก็จะพังไปด้วยนะครับทำให้เกิดระบบสร้างระบบ as built อัตโนมัติ ไม่ใช่พอเราเสร็จงานเราอยากได้ as built ซึ่งเป็น drawing เป็น document เป็น 3D BIM ทุกอย่างเนี่ยมันจะถูกมัดรวมกันและจบงานพร้อมกับโครงการที่เสร็จแล้วจริง ๆ ได้อัตโนมัติทำให้เราสามารถจะ audit ได้จริงนะครับเราเอาสามารถเอาทั้งสองอย่างเนี่ยมา merge กันได้ สไลด์ถัดไปเลยนะครับ นะเมื่อเราอันนี้ข้ามไปก็ได้ครับเป็น detail ของ Big Vision นะ ขออีกสไลด์หนึ่งครับ เมื่อนำมารวมกันนั่นหมายความว่าเราจะได้ชุดไอเดียใหม่ว่าการออกแบบที่ปลอดภัยการก่อสร้างที่มันปลอดภัยและชัดเจนรวมถึงตรวจสอบได้ภายหลังเนี่ยก็จะเป็นเครื่องมือ หนึ่งที่เราในระดับปฏิบัติการในระดับทำงานสามารถจะใช้มันได้เราสามารถเอาเทคโนโลยีมาช่วยเราได้เพิ่มศักยภาพประสิทธิภาพเราได้นะครับดังนั้นหมายความว่าในส่วนตัวผมเนี่ยพยายามขับเคลื่อนทั้งสองมิติในระดับนโยบายนะที่มันมีผลกระทบต่อภาพรวมของประเทศด้วยความเชื่อมั่นของประเทศด้วยของนักลงทุนด้วยและในระดับ local ที่พวกเราสามารถทำได้ก็ขับเคลื่อนไปพร้อมๆกันนะครับขอสไลด์ถัดไปนะครับนะดังนั้นสำหรับตัวผมผมมองว่าความปลอดภัยเนี่ย ในยุคปัจจุบันมันสามารถจากระบบสามารถจะเกิดจากระบบที่ดีที่เราวางได้นะครับเราคงไปลุ้นโชคไม่ได้แล้วว่าเฮ้ยกูโชคดีจังเลยว่ะมันไม่พังเนี่ยไอ้นี่ น่าจะไม่ใช่แล้วนะครับดังนั้นวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณทางทีมงาน Digitech One แล้วก็ SketchUp ก็คงจะมีประมาณนี้ครับเลยเวลาไปนิดนึงนะครับครับผม
ขอเสียงตบมือให้กับคุณวัฒนพงศ์ หิรัญมาลย์ค่ะเลขาธิการสมาคมวิศวกรโครงสร้างแห่งประเทศไทย
ครับขอบคุณครับ
TSEA นะคะที่มาให้ข้อมูลดีๆเกี่ยวกับเรื่องของการทำงานต้องมีเรื่องระบบเข้ามาจับนะคะเราจะได้ไม่ต้องลุ้นกันว่าความปลอดภัยเป็นเรื่องของเปอร์เซ็นต์นะคือ
ครับ
100% ถ้าใช้ระบบมันก็จะช่วยทำให้เรามั่นใจได้มากยิ่งขึ้นนะคะ